สวัสดีครับ วันนี้วันพักผ่อนสบายๆวันหยุดนะครับ ก็จะขอแนะนำสถานที่ที่สำคัญของจังหวัด อีกจังหวัดหนึ่งที่มีความสำคัญ ในส่วนของภาคกลางนะครับ จังหวัดนั้นคือจังหวัดฉะเชิงเทราครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นนะครับ บางส่วนเราก็จะเข้าใจกัน ในชื่อเดิมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องอย่างหนึ่งว่าเป็นเมือง ก็คือเมืองแปดริ้วนะครับ เมืองแปดริ้ว ซึ่งคำว่าแปดริ้วนี่ก็มีข้อความว่า เดิมพื้นที่จุดนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของอาหารการกินต่างๆนะครับ โดยเฉพาะปลานะครับถ้าเป็นปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อนจะเป็นปลาที่มีตัวขนาดใหญ่ ซึ่งหากเราทำมาแร่เนื้อออกเพื่อทำการอาจจะทำเป็นตากแดดไว้ผึ่งแดดไว้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเปรียบเทียบว่าได้เนี่ยจำนวนประมาณ จำนวนถึง 8 ชิ้นนะครับ 8 ชิ้นนะครับ หรือ 8 แฉกนะครับ คือมันใหญ่มากนะครับ ก็เลยเป็นถ้าเป็นริ้วๆก็จะเป็นริ้วจำนวน 8 ริ้วนั่นเป็นที่มาของว่า เป็นที่มาของคำว่า 8 ริ้ว 8 ริ้วนั้นโบราณท่านว่ามาจากปลาที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นตัวขนาดใหญ่ และเวลา แล่เนื้อปลาออกก็จะได้จำนวนถึง 8 ริ้วนะครับ ก็เลยเป็นเมือง 8 ริ้ว ความหมายน่าจะหมายถึงว่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์นะครับ หากเป็นปลาก็เป็นปลาขนาดใหญ่นะครับจำนวน 8 ริ้ว นี่คือเมืองเก่าก็คือ ชื่อก็คือเมือง 8 ริ้ว ในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นนะครับ ที่มาก็เป็นที่สมบูรณ์ก็คือเป็นแหล่งของแม่น้ำนะครับ แม่น้ำบางปะกงนะครับแม่น้ำบางปะกงนี้ก็จะเป็นลักษณะแม่น้ำที่ใหญ่เป็นคลองที่ลึกเป็นคลองขนาดใหญ่ จึงเป็นที่มาของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โดยสรุปแล้วจังหวัดฉะเชิงเทราก็คือเกี่ยวข้องกับแม่น้ำบางปะกง ซึ่งเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่และขนาดลึกนะครับ นี่คือของจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นก็มีหลายจุดนะครับ ในส่วนคำขวัญนั้น จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นมีคำขวัญว่า แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย อ่างเลอใน ป่าสมบูรณ์ นี่คือคำขวัญจังหวัด ฉะเชิงเทราครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร จุดที่นำเสนอก็คือ จุดนี้จะเป็นจุดให้บริการนะครับ ให้บริการในการจอดรถฟรีนะครับ จอดรถฟรี วันนี้ก็จะนำชม วัดโสธรวรารามนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางเข้ามาทางซ้ายมือ ตามถนนหลักเข้ามาก็จะเป็นโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร จุดนี้จะเป็นจุดที่ให้บริการจอดรถฟรีครับ ตามมาเลยนะครับ สถานที่บริเวณนี้ก็จะเป็นติดกับฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับแม่น้ำบางปะกง จุดเป็นถนนที่ห่างจากที่จอดรถมาก็จะมีพื้นที่หลักก็จะมีอยู่หลายจุดนะครับจุดที่จะนำ ชมก็คือจุดแรกก็คือ นอกจากจะมาที่เป็นบูชาสักการะ เพื่อความสิริมงคลแล้ว จุดนี้ก็จะ จุดมาขอพรนะครับ มาขอพรและเมื่อขอพรเสร็จแล้ว ชาวพุทธเราก็จะมีการแก้บน การแก้บนนะครับถ้าเราเดินทางเข้ามา ทางเข้ามาก็จะมีร้านขายสิ่งของต่างๆในจำนวนหนึ่งนั้นก็จะมีร้านค้าที่เป็น ร้านค้าที่ขายนะครับจำหน่ายเกี่ยวกับไข่ที่ต้มเสร็จแล้วนะครับ ไข่ที่ต้มเสร็จแล้วนี่คือ สิ่งของที่จะนำไปแก้บนนะครับไปแก้บน เฉลี่ยตอนนี้ก็ลูกหนึ่งก็น่าจะประมาณ4 บาทถึง5 บาทนะครับประมาณนี้นะครับ คือการแก้บน การแก้บนวิธีการแก้บนก็คือจะมีอยู่2จุดนะครับ จุดแก้บนนี่เป็นอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นพระวิหารนะครับ แต่ว่าที่ขอพรเนี่ยก็คือที่ของหลวงพ่อโสธรที่จะเป็น พระอุโบสถที่อยู่ติดกันนะครับที่อยู่ติดกัน ขั้นตอนก็จะคือ เมื่อไปขอพรแล้วนะครับการแก้บนนั้นก็จะมาแก้บนอีกจุดหนึ่งนะครับคนละจุดนะครับ คนละจุด นี่คือพื้นที่นะครับพื้นที่ตลาด ก็มีธนาคารให้อำนวยความสะดวกมีเจ้าหน้าที่ให้ความสะดวก จุดนี้คือจุดกึ่งกลางเลยนะครับ กึ่งกลางเลย ด้านขวานี่ก็คือ พระอุโบสถนะครับพระอุโบสถที่เป็นประดิษฐานหลวงพ่อโสธรครับ นี่ก็คือเส้นทางการจราจรทั่วไป จุดนี้ก็จุดเข้าไปในวัดนะครับเข้าไปในวัด ทางเข้าที่จอดรถวัดโสธร จุดนี้เป็นพื้นที่เข้าไปด้านในก็จะเป็นที่จอดรถนะครับรองรับได้ประมาณ400 คันนะครับและก็ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ ด้านขวามือที่มี พุทธศาสนิกชนนั้นเข้ามาเยอะๆนี้ก็คือจุดที่เราจะไปทำการแก้บนนะครับแก้บน ลักษณะนี้นะครับไข่นะครับเป็นไข่ ก็จะมีไข่แก้บนขั้นตอนก็คือเราจะเข้ามา หลังจากเราจะแก้บนเราก็จะเข้ามาในพื้นที่ของวัด พื้นที่ของวัดเสร็จก็มีหลักการอย่างนี้ครับว่า ก็จะให้ถอด รองเท้าไว้นะครับ ถอดรองเท้าไว้แล้วก็เข้ามาในพื้นที่ของวัด
หลวงพ่อโสธรนะครับ
พื้นที่จุดนี้คือพื้นที่ที่ทำการแก้บนนะครับ แล้วก็ขอพร
ให้
แต่ว่าไข่ที่นำมา
ห้ามนำไปวางไว้ที่ห้องโถงนะครับ
ทำการแก้บนเนี่ยจะต้องเอามารวมไว้ที่นี่ก่อนนะครับ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัดนะครับ
มาเป็นลักษณะ นำมาลงทะเบียนไว้นะครับ ก็มานำลงทะเบียนไว้จะมีเจ้าที่ดูแลให้ ก็จะมีบัตรลงทะเบียนให้2บัตร เราเอาไข่ฝากไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไป บูชาไปทำพิธีเสร็จ เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วเราก็กลับมาเอาไข่ และเมื่อเอาไข่เสร็จแล้วไข่ก็สามารถกลับไปบ้านได้นะครับ หรือเราจะบริจาคต่อก็ได้นะครับ บริจาคต่อก็ได้
พ่อแม่พี่น้องครับที่นำไข่ต้มมาแก้บนหลวงพ่อโสธรนะครับ ให้นำมาวางไว้บริเวณรั้วสแตนเลสเท่านั้นนะครับ
นี่นะครับ พื้นที่นี้คือพื้นที่
พ่อแม่พี่น้องครับที่มาใหม่นะครับ
ที่สำหรับวางไข่นำไข่มานะครับ
ที่นำไข่ต้มแก้บนนะครับ มาแก้บนหลวงพ่อโสธรนะครับให้นำมาวางไว้บนบริเวณรั้วสแตนเลสเท่านั้นนะครับ
สถานที่นี้คือนำไข่มาวางไว้โดยจะลงทะเบียนไว้
มีการทดสอบให้ วางนะครับ
ก็มีบัตรให้นะครับเมื่อเราบูชาเสร็จแล้วก็นำบัตรนั้นมาแลก
ห้ามนำไปวางไว้ที่ห้องโถงใหญ่นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัดนะครับ
แล้วส่วนเราจะ เอาไข่กลับบ้านไปด้วยก็แล้วแต่นะครับ ไข่นี่เป็นไข่ต้มนะครับ แล้วก็ถ้าจะบริจาคต่อก็ได้นะครับ นี่คือการทำบุญอีกแบบหนึ่ง ในพื้นที่นะครับ
คุณพระลินกร พัฒนะระพีพงศ์ ทำบุญซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อ100 บาท
นี่ครับก็คือพื้นที่ด้านในนะครับ
ก็เรา
แก้บนหลวงพ่อโสธรนะครับ ให้นำมาวางไว้บริเวณรั้วสแตนเลสเท่านั้นนะครับ
นี่ก็พื้นที่ด้านในที่หลังจากนำบูชาเสร็จแล้วเราก็จะเอาแผ่นทองมา ปิดพระพุทธรูปที่นี่นะครับมาปิด จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราจะมาปิดทองพระนะครับ นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่คือบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นที่ บูชาวัตถุมงคลและก็การทำบุญต่างๆ เป็นอำนวยความสะดวกให้ ส่วนด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นที่อำนวยความสะดวกให้หลายอย่างนะครับ เช่น จุดนี้คือจุด สำนักงานพัสดุ จำถ่ายวัตถุมงคล ก็จะเป็น ด้านนี้ก็เป็นที่ด้านพักรอ นี่คือจำหน่ายเครื่องสังฆทาน จำหน่ายวัตถุมงคล จุดนี้คือพระวิหารนะครับ พระวิหารที่ใช้สำหรับกราบไหว้บูชาแล้วก็ แก้บนด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีทำพิธีทางศาสนาต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการสังฆทานนะครับ แล้วก็เช่า วัตถุมงคลนะครับในจุดนี้ จุดนี้ก็เป็นจุดพักรอ ละครลำนะครับเป็นละครลำ ส่วนรองเท้านั้นเราก็เก็บไว้ด้านนอกนะครับเพื่อความสะดวก นี่คือบริเวณ รอบของพระวิหารนะครับรอบพระวิหารเลย นี่คือจุดด้านที่เราในตัวพระวิหาร และนี่ก็คือบริเวณโดยรอบนะครับ การขอพรนะครับการขอพรหรือว่าการบนเนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่าจะบนลักษณะไหน อาจจะเป็นการ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะเป็นสิริมงคลหรือว่าเป็นการสอบ อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับหรือเป็นความปลอดภัยส่วนตัวก็ได้นะครับ นี่คือด้านในที่จะเข้าไปที่จอดรถนะครับ นี่คือทางเข้ามหาวิหารหลวงพ่อโสธรสำหรับที่เราขอพรแก้บนนะครับแก้บน ส่วนขอพรนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งคือไปขอพรกับ หลวงพ่อโสธรท่านโดยตรงได้ที่ วิหารเฉพาะนะครับซึ่งจะอยู่อีกวิหารหนึ่งเป็นพระอุโบสถนะครับเป็นพระอุโบสถ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดแล้วก็เป็นตู้ของ ตู้ยามเจ้าที่ตำรวจนะครับคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ นี่คืออาคารจอดรถ วัดโสธรแล้วก็ที่จำหน่ายต่างๆก็จะเป็นเหมือนตลาดย่อยตลาดหนึ่งเลยนะครับ และนี่คือพระอุโบสถที่พูดถึงนะครับ นี่คือพระอุโบสถที่เป็นที่ประดิษฐาน หลวงพ่อโสธรครับ เราตามไปชมกันเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ต่อเนื่องกันกับพระวิหารเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ ด้านที่ติดกับ แม่น้ำบางปะกงนะครับ พระอุโบสถนี้เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธโสธรนะครับที่เราเคารพนับถือกัน จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มากราบไหว้แล้วก็มาขอพรที่นี่ คือมาบนที่นี่แล้วก็ไปแก้บนที่พระวิหารจุดนั้นนะครับ ภายในพื้นที่ของวัดก็ยังมีการบูรณะอยู่นะครับ ก็จะมีการบูรณะอย่างต่อเนื่องอยู่ นี่ก็คือพื้นที่อีกด้านหนึ่งของ จุดนี้คือด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าของพระอุโบสถ นี่คือพื้นที่โดยรอบนะครับ จุดนี้ก็จะมีจุดแจ้งเตือนนะครับ เป็นป้ายแจ้งเตือน กรุณาแต่งกายให้สุภาพ กรุณาถอดหมวก เสื้อแขนกุด สายเดี่ยว กางเกงสั้นเลยเข่าขึ้นมา เอวลอย กระโปรงสั้นเลยเข่าขึ้นมา ให้สวมเสื้อคลุมของทางวัดจัดไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นคำเตือนเป็นคำแจ้งนะครับ ว่าในการเข้ามาสู่วัดนี้จะต้องแต่งกายในลักษณะไหนครับ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ศาลาอัญเชิญหลวงพ่อโสธร โรงเจหลวงพ่อโสธรและทางไปสุขา ศาลาอัญเชิญหลวงพ่อโสธรก็คือตามประวัตินั้น หลวงพ่อโสธรนั้นเป็นลักษณะของ ตำนานเล่าว่าเป็นพระพุทธรูปที่ ลอยน้ำมานะครับลอยน้ำมาในแม่น้ำบางปะกง แล้วก็จะมีศาลาอัญเชิญขึ้นมา นี่พื้นที่ทางอีกมุมหนึ่งของพระอุโบสถครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับก็จะห่างจากกรุงเทพมหานครโดยประมาณก็อยู่ที่ ประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับ 60 กิโลเมตรก็เดินทางสะดวก ชื่อเก่าก็ที่คุ้นเคยก็เป็นเมืองแปดริ้วนะครับ ฉะเชิงเทราก็มาจาก แม่น้ำบางปะกงที่ มีความลึกมากกว้างมากเลย ครับด้านข้างหน้านี่ก็คือเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับเป็นแม่น้ำบางปะกง เดี๋ยวเราเดินไปดูนิดนึงครับ เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราก็ไม่ไกลมากนะครับจากกรุงเทพ เดินทางก็ใช้เวลา ก็มีทางด่วนด้วยนะครับมีทางด่วนด้วยทางปกติด้วยก็อยู่ประมาณสัก บวกลบก็ชั่วโมงนิดๆนะครับชั่วโมงนิดๆ หัวใจหลักสายเลือดหลักของแม่น้ำบางปะกงก็คือ เป็นส่วนเลี้ยงชีวิตของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ จนเป็นที่มา ในคำขวัญของจังหวัดเลยนะครับ ถ้าเรามายืนอยู่ฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็มองมา นี่นะครับ พระอุโบสถเห็นพระอุโบสถที่สวยงามนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูแม่น้ำนิดนึงนะครับ คำขวัญของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย เริ่มต้นจากแม่น้ำแม่เกาะแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ แม่น้ำบางปะกงเลยโดยมีคำขวัญที่ว่า แม่น้ำบางปะกง เป็นศูนย์ของสำคัญของแหล่งชีวิตเลยนะครับ เดินไปนิดนึงนะครับนี่เป็นประตูได้ปิดไว้นะครับ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตนะครับ แล้วก็ส่วน พระศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อโสธรนะครับ พระศักดิ์สิทธิ์ก็หลวงพ่อโสธร และก็เมืองนี้ก็เป็นเมืองปราชญ์ด้วยนะครับก็เลยเป็น พญาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย และมีพื้นที่ธรรมชาติที่สวยงามคือ อ่างลือในนะครับก็เป็นอ่างลือในเป็นป่าสมบูรณ์ แม่น้ำบางปะกงครับ ก็มีความกว้างนะครับแม่น้ำกว้างประมาณสักเกือบ100 เมตรได้นะครับ จุดที่กว้างน่าจะมากกว่า100 เมตรนะครับ จุดนี้จุดหน้าวัดนี่ก็ประมาณสัก80 เมตรได้ครับแม่น้ำบางปะกง นี่คือศาลาท่าที่เป็นอัญเชิญ พระพุทธโสธรขึ้นมานะครับ จุดนี้ก็จะกว้างขวางมากนะครับเป็นริมแม่น้ำไปเลยนะครับ นี่ก็ชีวิตของแม่น้ำบางปะกง ก็มีเรือนะครับก็มีเรือด้วย เห็นเรือ เป็นเรือโดยสารในพื้นที่นะ แม่น้ำบางปะกงนี้เราอาจจะคุ้นเคยนะครับเพราะว่ามีเพลง ที่เพราะๆนะครับที่เราได้เคยฟังกันแต่ก่อนนะครับ ที่บอกว่า ไฟพะวงลงเจ้าสาวเจ้าบางปะกงนะครับก็เลยจะคุ้นเคยเพราะพูดถึงแม่น้ำบางปะกงแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะครับรุ่นคนรุ่นก่อนๆนะครับ สัก50 ปี60 ปีขึ้นไปก็จะคุ้นนะครับ เกี่ยวกับชื่อเพลงนะครับก็เลยเป็นที่มาก็จะจำได้สะดุดหูนิดนึงนะครับ แม่น้ำบางปะกง นี่คือเรือ ในลำน้ำแม่น้ำบางปะกงครับ ครับต่อไปก็จะนำชมด้านในของ พระอุโบสถนะครับพระอุโบสถที่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธรครับ หลายๆท่านก็เคยมากราบไหว้บูชาไปแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ไม่เคยก็หาเวลามาครับหาเวลามาเราจะมีเวลา ไม่สะดวกช่วงไหนสะดวกเราก็มา วัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโรงเจนะครับเป็นโรงเจ เดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในเลยนะครับ ถ้าเรามองมาจากแสงแดดสวยๆนะครับก็จะเป็น พระอุโบสถที่สวยงามนะครับ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ เมืองแปดริ้วเมืองฉะเชิงเทรา และก็เป็นของประเทศไทยเราด้วยครับ เท่าที่เป็นข้อมูลนะครับนอกจาก มากราบไหว้เพื่อเป็นสิ่ง สักการะบูชาโดยตรงแล้วก็จะเป็นการมาขอพรการมาแก้บนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ที่มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อโสธรนะครับ หรือเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัด ฉะเชิงเทราแล้วก็จะขาดไม่ได้นะครับที่จะมา กราบไหว้ขอพร เราไปดูประวัตินิดนึงนะครับ นี่คือด้านขวาของวัดนะครับของพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวมาดูประวัติกันนิดนึงครับ นี่คือประวัตินะครับ วัดโสธรวรารามวรวิหาร วัดหลวงพ่อโสธรเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตอนปลายภายในประดิษฐานพระพุทธโสธรหรือเรียกกันว่าหลวงพ่อโสธร มีตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่าพระพุทธโสธรลอยตามแม่น้ำบางปะกงและผุดขึ้น ให้ชาวบ้านเห็นบริเวณหน้าเมืองฉะเชิงเทรา จึงได้มีการประกอบพิธีอัญเชิญขึ้นฝั่งแล้วนำมาประดิษฐานที่อุโบสถวัดโสธรตั้งแต่ราวพ.ศ. 2313 สมัยต้นรัตนโกสินทร์ เดิมเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด ปางสมาธิ หน้าตักกว้างศอกเศษ มีรูปทรงสวยงามภายหลังพระสงฆ์ภายในวัด เห็นความงามนี้อาจเป็นอันตรายต่อองค์พระองค์ ต่อองค์พระเองจึงได้ช่วยกันนำปูนมาพอกเสริมปั้นหุ้มองค์เดิมไว้ พระพุทธโสธรที่เห็นในปัจจุบันจึงเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ลงรักปิดทอง พระวรกายแบบเทวรูป พระพักตร์แบบศิลปะล้านนา พระเกศมาลาแบบปลี ข้อพระกรขวามีกำไลรัดตรึง ทรงจีวรแนบเนื้อ มีความกว้างของพระเพลา3 ศอก 5 นิ้ว สูง 198 เซนติเมตร ประทับอยู่เหนือรัตนบัลลังก์4 ชั้น ปูลาดด้วยผ้าทิพย์ อันมีความหมายถึงการอยู่สูงสุดเป็นพุทธเหนืออริยบุคคล4คือ พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ ด้วยอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระโสธร ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่มีความศรัทธาทำให้มีผู้คนเดินมาสักการะบูชาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะช่วงวันหยุดและช่วงเทศกาล แห่หลวงพ่อพุทธโสธรซึ่งจัดขึ้นทุกปี ปีละ 3 ครั้งในช่วงเทศกาลตรุษจีน ช่วงกลางเดือน 5 และช่วงกลางเดือน 12 ตรงกับวันลอยกระทง ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของจังหวัด นี่คือข้อมูลประวัติที่บันทึกไว้ ข้างพระอุโบสถครับ เดี๋ยวเราเชิญชมเข้าไปด้านในนะครับ นี่คือทางเข้าพระอุโบสถนะครับ ทางเข้าพระอุโบสถก็จะให้ ถอดรองเท้าไว้นะครับ เพื่อความเป็น ความสุภาพและความเหมาะสมเข้ามาด้านใน ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ตัวนี้คือพื้นในพื้นที่ของพระอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธโสธร นี่คือพระพุทธโสธรนะครับ นี่คือภายในบริเวณของพระอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธโสธร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประวัติก็ได้นำเรียนไปแล้วนะครับ นั้นท่านก็มีเวลานะครับก็หาเวลามากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล หรือว่าจะมา ขอพรเสร็จแล้วก็จะ มาขอพรต่างๆก็ได้นะครับแล้วก็มาแก้บนส่วนการแก้บนนั้นก็ไปแก้บนที่พระวิหารที่นำไข่ไปแก้บนนั้นนะครับ นี่คือด้านในของพระอุโบสถ วัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อวัดโสธรครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีกลองนะครับ กลองชัยเพลีศรีโสธร12 นักษัตริย์วัฒนมงคล แต่กำหนดไว้ไม่ให้ตีนะครับไม่ให้ตี ก็จะเป็นทางออก
อยู่ไหนอ่ะ ที่ไหนที่ไหนอยู่ที่ไหนกัน
บริเวณรอบวัดก็จะเป็นพื้นที่ที่ สามารถจอดรถได้นะครับจอดรถได้แต่ทางวัดก็ได้จัด เป็นที่จอดรถไว้ รองรับได้ทั้งหมดนะครับเป็นการจอดรถฟรีนี่ น่าจะประมาณ 2,000 คันได้นะครับ 2,000 คันได้ เพราะฉะนั้นการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกครับที่จอดรถนั้นก็ มีปริมาณที่มากพอนะครับ นี่อย่างเช่นด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางด้านของ ถัดจากแม่น้ำนะครับ ข้างหน้าก็คือเป็นแม่น้ำบางปะกงที่เป็นศาลาอัญเชิญขึ้นมานะครับด้านนี้ก็จะมีที่ว่างเยอะครับมีที่ว่างเยอะ เป็นที่สวยงามนะครับเป็น บรรยากาศร่มรื่นนะครับทำเป็นจุดไว้สะดวกแล้วก็ มีทำเป็นฐานรองรับต้นไม้ไว้นะครับสะดวก มีกำแพงล้อมรอบนะครับ พื้นที่กว้างขวางรองรับพุทธศาสนิกชน ผู้แสวงบุญนะครับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ อย่างจุดนี้ก็เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ ที่ถ้าเรามองดูภาพตามการขนานนะครับการขนานตามถนนเข้ามานะครับขนานกับแม่น้ำบางปะกง จุดนี้ก็จะเป็น จุดที่มองได้สะดวกนะครับ ด้านหน้านั้นก็คือพระวิหารที่ กราบไหว้บูชาและแก้บนนะครับจุดนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถ ที่ประดิษฐานพระพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธร ที่เราเคารพนับถือกันนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ เดินทางสะดวก นี่พื้นที่ด้านรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายในวัดนั้นก็จะมีรั้วกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะครับรั้วรอบขอบชิด ส่วนด้านหน้าก็ด้านนอกก็การจราจรก็สะดวก และนี่คือจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เมืองแปดริ้ว เมืองที่มีความสำคัญอีกเมืองหนึ่ง และ พระอุโบสถนี้ก็คือพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธโสธร ที่เราเคารพนับถือกันครับ ขอบคุณครับ